พี่ปายทำอะไรอยู่พี่
ตรวจเช็ครถไงหลังจากเดินทางไกลมา
นี่เลย นี่เลยพอดีเลยจะถามรถรุ่นนี้เนี่ยมีเซลล์ไปบอกลูกค้าว่าอย่าไปซื้อรถรุ่นเนี้ยวิ่งทางไกลก็ต้องจอดพักจอดพักเป็นระยะ
ทำไมอ่ะ เฮ้ย หนองคายบึงกาฬขอนแก่นนี่รวดเดียวเลยไม่ต้องพักเลย
ใช่ไหม
คุณเบนขับ10 ชั่วโมงหน่อยๆหรืออะไรประมาณนี้เอง
นี่แหละหนูก็เลยต้องหาคำตอบว่าทำไมแบบ
รถเนี่ยมันมีหม้อน้ำนะระบายความร้อน เพราะฉะนั้นแล้วการเดินทางไกลเนี่ยหายห่วง ขับได้อยู่แล้วอยู่ที่ว่า
มั่นใจได้
คือการขับรถเดินทางไกลเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงรถหรอกคุณห่วงตัวเองก่อนพักผ่อนให้เพียงพอไม่แห้งไม่เมาอะไรขณะขับรถแค่นั้นโอเคแล้ว รถเนี่ยไหวอยู่แล้วครับและตอนนี้ราคาถูกลงด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่บอกเข้าไป
เริ่มต้น 319,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ Suzuki Celerio
ดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์อีก
แน่นอนไม่ร้อน มีแอร์เย็นๆนะคะสำหรับหน้าร้อนป้องกัน heat stroke ได้ดีเลย เดี๋ยวอีกเดือนหน้าหน้าฝนละเนี่ยกันฝนได้ด้วย
ใช่
โปรโมชั่นเนี่ยมีแค่800คันเท่านั้น
อยากรู้ไอ้เซลล์ที่ว่า บอกลูกค้าว่าอย่าซื้อเลยเนี่ยมันอยู่โชว์รูมไหนวะ
ไม่รู้ลูกค้าไลน์มาบอกว่าเฮ้ยน้องรถรุ่นนี้ปัญหามันขับไปต้องจอดพักไปจริงหรือเปล่าหนูอยากได้คำตอบหนูก็ต้องมาถามพี่ไง
เหรอ บ้า
พอดีว่าพี่ดูรถคันนี้อยู่พอดี
พี่ไปเที่ยวดอยอินทนนท์มาเจอ Celerio ทะเบียนกรุงเทพอยู่บนดอยอินทนนท์
เป็นไงล่ะ
สุดยอดไปเลยเห็นไหม คือรถเนี่ยถ้าเราคนขับพร้อมอย่างเดียวนะรถมันสบายอยู่แล้วก่อนเดินทางก็ตรวจเช็คซะหน่อยถ้าคิดไม่ออกไปที่ไหนนี่เลยซูกิ APY สี่แยกอุรุพงษ์ง่ายนิดเดียวมาดิ เดี๋ยวทำให้เลยไม่ต้องรอนานด้วยนะฮะ
โอเควันนี้ต้องขอบคุณพี่ปั๊กมากนะคะมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆจะได้หายข้องใจหายสงสัยกันแล้วว่ารถเล็กของเราเนี่ย
ยินดีครับ ฮะ ยังสงสัยอยู่เซลล์นั้นอยู่โชว์รูมไหน
<laughs> ยังไม่จบเนี่ยรถของเราขับทางไกลได้นะคะยืนยันการันตีให้เลยขับมาแล้วโอ้โหเป็น10
แน่นอน
จังหวัดแล้ว
ใช่ครับ
จากเหนืออีสานเราไปมาหมดแล้วนะคะ
ถูกต้องไปใต้ยังนราธิวาส
ยังไม่เคยขับไปใต้ไปยังวะพี่
ยังใช่ไหม
ยัง 319,000 นะคะ สนใจทักหาเดียได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลย หรือว่าจะโทรก็ได้ค่ะ 097-454-5561 โปรนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ
สนใจซ่อมรถก็ศูนย์บริการ Suzuki APY ครับ สนใจโทรปรึกษาผู้จัดการได้ฮะ 0868901957 ผู้จัดการปักยินดีให้บริการครับ